มีเกาะอยู่สองตัวด้วยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ตัวหนึ่ง ลองอยู่บนหัวอีกตัวหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม สิถูกบ่ถูกครับ บักห่านี่ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกบ่เต็มพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับสายล่าคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาซุ่มยิงนกครับผม นี่ ไม้เก่าแล้วครับพี่น้อง นี่บักสลายมันวิ่งมานำครับผม นี่บักห่านี่ มันดื้อครับพี่น้อง โอ้ แต้มแรกก็พลาดเลยครับผม โอ้ย แต่ไปแต้มหนึ่ง บังกิ่งไม้อยู่ครับผม เดี๋ยวให้ซุ่มก่อนครับพี่น้อง นกมันลงมากินดอกหญ้านี่ครับผม เพิ่นตั้งไถใหม่ครับ นี่ นี่ครับ ไถแปลงนู่นกับแปลงนี่ครับผม นกมันก็เลยบินมาเกาะอยู่หม่องนี้นะครับ นี่ บักห่านี่แล่นนำมาครับ <laughs> มันยื้อครับ มันยื้อ มันยื้อ เดี๋ยวไปเฮ็ดซุ่มกันก่อนครับพี่น้อง โอ้ บินเลยไปแล้วครับผม นี่ครับ นี่นะครับ ซุ่มเก่าครับผม โอ้ หญ้าขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวขยับมาจักหน่อยครับพี่น้อง แดดมันสิส่องนะครับผม เดี๋ยวขยับมาหม่องนี้ครับผม ระยะประมาณ 30 กว่าเมตรครับ นี่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง พอ โอ้ บินไปแล้ว ผ่านไปแล้วครับ โอ้ บินผ่านไปฟิวเลยพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเฮ็ดซุ่มก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ซุ่มง่ายๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ซุ่มก็บินมาเกาะอยู่ครับผม แต่บินไปแล้ว บ่ทันได้ยิงครับผม บินผ่านไปผ่านมาครับ มันสิลงมากินดอกหญ้า นี่แหละครับพี่น้อง มันจะมาเกาะต้นนี้ก่อนครับ ลำโพงก็เอามาครับผม แต่ยังบ่ทันได้ใส่ดอกพี่น้อง เอาไว้ทีหลังครับ ลำโพงครับ ชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วพี่น้อง รอติดตามรับชมครับผม เรียบร้อยพี่น้อง บักห่านี่สิเอาไปครับ มันสิเข้าไปแย่งนกได้พี่น้อง บักห่านี่ โอ้ย บักห่าตาเสือ <laughs> แต้มแรกครับผม โอเคครับ มาแล้วพี่น้อง ยังบ่ถึง 2 นาทีเลยครับ นั่งซุ่มครับผม บักห่านั่น แล่นไปแล่นมาบักห่านี่ โอ้โห นกปอนข่อย เดี๋ยวลุยกันต่อพี่น้อง ถืกกิ่งไม้พี่น้อง โอ้ย เสียดายครับ กิ่งไม้มันบังอยู่ครับผม ก็เลยใส่เลย กลัวมันสิบินก่อนครับผม ถืกบ่เต็มครับ นู่นพี่น้อง เกาะอยู่นู่นครับผม ต้นข่อยนู่นครับพี่น้อง เอาลำโพงไปเปิดแล้วครับผม เผื่อมันสิมาครับพี่น้อง ครับผม เกาะอยู่นู่น เทิงยอดนู่นครับผม นู่นครับ มาเป็นฝูงเลย นกเอี้ยงครับ <laughs> นกเขานี่บินผ่านไปผ่านมาพี่น้อง นี่นกเอี้ยงมาเกาะครับ นั่นหน่วยลาดตระเวนครับผม วิ่งไปวิ่งมาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ตัวนี้เกาะสวยๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับพี่น้อง ขนาดนกตกไปสิ เกือบจะโซนใส่หัวมัน มันยังบ่รู้เรื่องเลยครับผม นอนอยู่นู่นครับผม โอ้ย บักห่า นอนอยู่เฝ้าอยู่ใต้ต้นเลยครับ นกสิตกใส่หัวแล้วบ่ ยังบ่รู้เรื่องเลย โอ้ย หมาห่านี่ มากินดอกหญ้านี่ครับผม แต่อีกสองครับ ลำโพงห้อยอยู่ทางนี้พี่น้อง บ่ต้องเอาไปห้อยไว้ตรงโคนต้นหรอกครับผม เพราะว่ามันสิกลัวครับผม ส่วนมากมันสิมาบินมาก็มาหาเกาะต้นไม้ก่อนนะพี่น้อง แล้วมันจั่งสิเข้าไปหาขันอีกเทื่อนึงครับ ตั้งลำโพงให้ห่างจักหน่อยครับผม ห่างจากต้นที่เฮาสิยิงครับผม ลองดูครับผม ผู้ใดกำลังหัดต่อใหม่หรือว่าต่อบ่ยอมเข้าก็ลองวิธีนี้ดูครับผม เอาลำโพงไว้ไกลๆจักหน่อยครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ นี่สองโตครับผม เรียบร้อยครับผม ยังนอนอยู่ขี้เก่าครับพี่น้อง บ่รู้สึกรู้สาหยังสักอย่าง โอ้ย บักหมาตัวนี้ เพิ่งลุกไปเก็บมา แล้วก็มานั่งนี่พี่น้อง รออีกแต้มหนึ่งนะครับผม บักห่าน่ะก็ยังเกาะอยู่ต้นข่อยนั่นพี่น้อง ยอดมันครับผม บางทีมันบ่ได้มานำเสียงดอกพี่น้อง มันบินผ่านครับผม มันก็มาเกาะครับ บักห่าน่ะ นอน นอนเฝ้า ตกมาหม่องนี้นะครับ มันตุบ เดี๋ยวหาก่อนเด้อพี่น้อง หาบ่เจอพี่น้อง นกมาเกาะบินไปหลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปนั่งซุ่มกันก่อนครับผม โอ้ย เสียดายครับผม ยิงแล้วก็ต้องมาเก็บเลยครับพี่น้อง อุตส่าห์นั่งรอมาเก็บทีเดียวครับผม หาบ่เจอเลยทีนี้ โอ้ย ไปครับ นกเกาะหลายตัวแล้วครับผม นกบินผ่านไปผ่านมา เห็นกำลังหาอยู่ <laughs> บินไปแล้ว สองตัวเลยครับผมเนี่ย นั่นครับ มาถึงก็ใส่กันเลยบ่ บังกิ่งไม้ครับ บ่ถืกครับพี่น้อง ยิงส่งๆ ไปแล้วครับผม เพราะว่าบังกิ่งไม้ครับ เสียดาย อีกตัวหนึ่งเกาะอยู่ข้างๆ นี่ครับพี่น้อง บ่ทันได้ดู พากันเลยไปเกาะอยู่ต้นโน้นพี่น้อง สี่ตัวครับ ดู บินเลยไปเกาะอยู่ทางนู้นหมดเลย โอ้ย หาเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ตกอยู่ข้างกลางพี่น้อง จากทางนู้นครับผม <laughs> ตกมาทางนี้พี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สี่ครับผม ตัวนั้นหาบ่ทันเจอเลยพี่น้อง แต้มที่สาม ยิงมาตกมาแถวๆ นี้นะครับ ยังหาบ่เจอเลยครับ สวยๆ ครับผม ไปนั่งซุมกันก่อนครับผม ก่อนสิกลับค่อยมาหาครับพี่น้อง เสียดายครับ ยิงถึกแล้วครับผม แต่ว่ามันตกมาแถวๆ นี้นะครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ยิงแล้วก็ต้องไปเก็บเลยครับผม เดี๋ยวมันสิหายครับ แต้มที่ห้าครับผม บักห่าบ่ได้ดูความหยังจักอย่างครับพี่น้อง นอน นอนเฉยครับผม มาเป็นหมู่ซื่อๆ ครับ นกมันร้องอยู่ทางโน้นพี่น้อง เกาะอยู่ต้นโน้นกับต้นนี้ครับผม นกก็บินมาครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม โอ้ ดูแต่ละตัวพี่น้อง อันนี้ก็บังกิ่งไม้ อันนี้ก็บังกิ่งไม้ครับ โอ้ยเนาะ สิยิงได้จังใดล่ะจังนี้สิพี่น้อง โอ้ย ตาย ตัวนี้ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ได้พี่น้อง ไอ้ตัวนี้นี่หมดชิดเลยครับผมนี่ หมายอยู่ขวางทางกลางเลยพี่น้องจะยิงจังไดแล้วครับ โอ้บินไปแล้วตัวนึงเอ้า เหลืออีกตัวนี้ครับ บ่ถือครับ ไปแล้วพี่น้อง เป่ามันหน่อยครับผม ที่ยิงหัวมันนะผมเฮ็ดซอสนะผมยิงบ่ได้พี่น้อง มือสั่นครับ รอมาใหม่ครับผม กิ่งมันบังครับผม มาอีกตัวนึงครับ มาเกาะมองเก่าพี่น้องโอ้ยเนาะ ขยับหนีขยับ โอ้ยตาย กิ่งหนักหนาครับผมตั้งเยอะตั้งแยะครับมันบ่ไปเกาะครับ เอา เรียบร้อยครับ ไปเก็บก่อนพี่น้อง บ่เอาหยังจักอย่าง นอนซื่อๆบ่รู้เรื่องรู้ความหยังจักอย่าง ดูครับ ยิงนกตรงมาหนามันเลยพี่น้อง ดู นอนหายใจแงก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 ครับโอ้ยเนาะ นี่ ดูนกตกอยู่ทางนี้พี่น้อง ดูมัน โอ้โห บ่เอาหยังสักอย่างในชีวิตนี้กินแล้วก็นอนแล้วก็ไล่รถ แค่นั้นแหละครับผมชีวิตมัน โอ้ย แล่นนำรถผู้อื่นครับ มาแล้วครับ เหมือนสิมีฝนได้พี่น้อง มีคืมมาแล้วครับ สองตัวครับผม มีตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อยครับ มีเมฆไหลมาอยู่ครับพี่น้องดูครับ เหมือนฝนกำลังมาเลยครับผม นู่นครับผมเมฆมันเริ่ม ก่อโตแล้วครับ ตาตกมาหม่องนี้อีกแล้วพี่น้อง หายไปไสอีกแล้วทีนี้ โอ้ วิ่งตกมาหม่องนี้นะครับ ตัวที่สองแล้วพี่น้อง หาบ่เจอครับ คือมันค้างอยู่บนเทิงนี่ มันก็บ่ได้ค้างนะครับ มันโดนครับผม แต่ว่ามันถึกบ่เต็มครับ แต่ว่ามันร่วงมาแล้วพี่น้อง ดุตุ๊บครับ มันหล่นมาแล้วเด้ครับ <laughs> เธอไปอยู่ไสครับ เดี๋ยวค่อยมาหาพี่น้อง สองตัวแล้วครับผม มันจะอยู่แถวนี้นะผม มันตกมาทางนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวตัวอื่นมันสิมาเกาะครับ เดี๋ยวกลับมาหา เรียบร้อยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม นกเอี้ยงครับ มาเป็นฝูงเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปหาดูจักสองสามตัวนั่นก่อนครับผม ยิงตกไปนั่นนะครับผม มื้อนี้ครับ พอได้ป่นแล้วพี่น้อง ห้าหกแต้มครับผม มื้อนี้หมานคือเก่าแล้วครับผม หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำเลเริ่มดี นกเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาตอนบ่ายครับ นี่ ตอนนี้มาตั้งแต่บ่าย 2 ครับผม เกือบบ่าย 2 ครับ มื้อนี้ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาเก็บของครับ แล้วก็ไปหานกจักหน่อยพี่น้อง เสียดายมันครับผม หาบ่เจอครับผม น่าสิตกอยู่แถวๆนั้นนะครับผม เดี๋ยวผู้ใดสนใจผ้าลายพรางครับ เดี๋ยวสิปักลิงก์ไว้ให้ครับผม ไปหากดสั่งซื้อกันได้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ง่ายๆครับผม เวลาไป บ่ต้องไปฟัน หาฟันกิ่งไม้มาเฮ็ดซุ้มครับพี่น้อง นี่ผ้าผืนเดียวครับผม บังได้เลยครับผม นี่ ข้อยก็นั่งอยู่โล่งๆครับผม นี่ครับ นั่งอยู่โล่งๆพี่น้อง เอาผ้าบังแค่นั้นแหละครับ แล้วก็นั่งรอมันมาเกาะครับ แค่นั้นนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปหานกก่อนครับผม ไปก่อนนะครับผม หมานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำครับผม เป็นกำลังใจครับผม